ผมชื่อธนาทิพย์นะครับ เป็น Tech Recruiter นะครับ อยู่ที่ Palo ไอ ที ครับ
วันนี้ตำแหน่งงานที่มา search กับเราเป็นตำแหน่งงานด้านไหนครับ
ครับ เป็น Tech Lead นะครับ ก็คือจะเป็นทำพวก Developer ด้วยนะครับ
ครับตำแหน่งงานชื่อคือเป็น
Developer เลยใช่ไหมฮะ
Tech ใช่ครับ
Technical Leader
Tech Lead ครับ
เป็น Technical Leader
ครับ หรือว่าจะเรียกว่าเป็น Lead Developer อย่างนี้ก็ได้ครับ Tech นะครับ Tech ไม่ใช่ทีมครับ Tech ครับ Lead เฉยๆครับ
Technical Leader
ไม่ใช่ Leader ครับ อ่าใช่ครับ
ได้ครับอันนี้เราใส่ชื่อตามที่เราอยากได้ไปก่อน
ชื่อตำแหน่งงานอาจจะแต่ว่าแต่ละที่อาจจะใกล้เคียงคล้ายๆกันอะไรเงี้ยปรับได้นะ
ครับแต่ทีนี้ระบบจะสามารถให้เราใส่ชื่อเพิ่มเติมได้นะ
ครับ
ครับ
ครับนอกจากชื่อของ
ครับ
Technical Lead แล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็น field พวก Developer นะครับหรือ Technical พวกนี้ได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ Developer
อ่า
Tech Lead Developer นะฮะ
ครับ
ที่ดรแนะนำเลยมีคำอื่นใกล้เคียงไหมครับ
ระบบก็จะมี
หรือว่าตัวที่ระบบแนะนำด้านล่างนี้ตรงกันไหมครับ
โปรแกรมเมอร์ก็ได้ครับ software developer ก็ได้ครับ
อ่า Programmer Software
อ่าได้หมด
ครับ
Developer ครับ
Senior Developer ก็ได้ครับแล้วก็ Software Engineer ก็ได้ครับ
เนี่ย Developer ได้ Software Engineer ก็ได้เดี๋ยวทีมงานเพิ่มให้ Programmer อย่างนี้ถือว่าอยู่ในกลุ่มไหม
ครับ ครับผม โปรแกรมเมอร์ได้ครับ
ได้นะครับ
ครับ
ตำแหน่งน่าจะประมาณนี้ถือว่าใกล้เคียงกับลักษณะงานแล้ว
กลุ่ม ครับ
ครับ
ทีนี้มาในเรื่องของ skill กันครับว่าเราอยากได้ keyword หรือว่าคำไหนที่ match กับ requirement ไหมครับ
ได้ครับ skill ครับ ก็คือมี Java ครับ แล้วก็ Node ครับ
Node
Node
N O D E ครับ Node แล้วก็
ครับผม
React ครับ
React ตัวที่
ประมาณนี้ครับ
ด้านล่างที่ระบบแนะนำมีตัวไหนที่อยู่ใน keyword ที่กำลังมองหาด้วยไหมฮะ
JavaScript ก็ได้ครับ
พวก Node นี่เป็น
ครับ
Node เจ เอส หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ Node.js แต่ว่าผมไม่ใส่ดีกว่า เพราะว่าบางคนนะครับ เขาจะใส่ว่า node.js บางคนก็จะเป็น
ใช้ Node เฉย
node เว้นวรรค js บางคนก็จะพิมพ์ติดกันว่า
ครับ
node.js นะครับ ก็เลยพิมพ์แค่ว่า
อ่า
node น่าจะเจอทุกคนนะครับ
Node
อันนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ คือเราสามารถใส่แบบ Node อย่างเดียว Node เจ เอส Node เว้นวรรค เจ เอส บางคนเป็น Node เจ เอส อะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน
แค่ Node คำเดียวนะครับ ก็จะครอบคลุมให้อยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ทางทีมงานแนะนำมี Kotlin นะครับ Native พวกนี้ได้ด้วยไหมครับ
อืมมันเป็น optional อะครับ ว่าถ้า
Channel
อ๋อ
เขามีก็ดี แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ
โอเค แต่หลักๆก็ตามคำค้นหาที่ที่เราใส่
นี้
ใช่
keyword ไปโอเค
ใช่ครับ
งั้นไปดูผลลัพธ์เบื้องต้นกันนะครับ ว่าใช่กลุ่มคนที่เราต้องการหรือเปล่า เบื้องต้นได้เรซูเม่มาจำนวนทั้งสิ้นไม่น้อยเลยฮะหนึ่งหมื่นกว่าเรซูเม่เลยเยอะมากนะลองดูคุณสมบัติคนแรกก่อนนะครับ
อืมครับ
Programmer Developer นะครับ มีทักษะคอมพิวเตอร์ทางด้าน Node Java JavaScript นะครับ keyword อยู่ด้านล่างมีครบเลย
ครับขออนุญาตเพิ่มเงื่อนไขภาษาอังกฤษได้ไหมครับ
ครับ
ได้เลยครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเพิ่มเติมได้นะครับ
ครับ
ลองดูคุณสมบัติอีกสักท่านหนึ่งว่าอยู่ในกลุ่มใช่ไหมเดี๋ยวภาษาอังกฤษเรากรองเพิ่มได้นะ
ครับ
ครับ
โปรแกรมเมอร์นะครับ Java JavaScript React Native
React
ครับ
ประมาณนี้ ถือว่ากลุ่มคนใช่หรือยังครับ กลุ่มฐานข้อมูลเนี่ยตรงหรือยังถ้ายังไม่รวมภาษาอังกฤษนะฮะ
ใช่ ก็ถ้าสมมติมี skill พวกนี้ก็โอเคครับแต่ว่าสุดท้ายเขาก็จะต้องมา
โอเค
technical test อีกทีหนึ่งนะว่าเขาทำได้จริงๆหรือเปล่าครับ
อ่าถูกต้องใช่สายเทคนิคส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ ทีนี้ทักษะด้านภาษาเป็นยังไงครับ
มาเรื่องทักษะ
ครับ ก็สื่อสารภาษาอังกฤษได้ทำงานกับต่างชาติได้อย่างเงี้ยครับ
ต้องมีคะแนนสอบไหมครับ
จริงๆเราไม่ซีเรียสครับ แต่ว่าถ้ามีมันก็เหมือนการันตีนิดนึงใช่ไหมครับว่าเขาได้
แต่ก็ไม่ได้เป็นคุณสมบัติแค่สื่อสารได้
ใช่ใช่ครับสื่อสารได้ทำงานได้คือ
งั้นเราอาจจะ
ครับ
อย่างบริษัทเราเนี้ยเรามีออฟฟิศอยู่ที่ต่างประเทศด้วยแบบฝรั่งเศสออสเตรเลียเม็กซิโกโคลัมเบียสิงคโปร์ฮ่องกงอะไรเงี้ยครับ
ครับ อ๋อครับงั้นเราอาจจะเลือกที่โเป็นจบการศึกษาต่างประเทศแล้วก็ความชำนาญภาษาอังกฤษแบบระดับดีขึ้นไปแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
นะครับเราไม่ต้องใส่ตัวคะแนนอ่ะมาดูผลลัพธ์อันนี้หลังจากผ่านการกรองแบบนี้นะครับเราก็จะได้กลุ่มคนที่มี keyword นะครับมีหน้าที่งานตรงกับที่เราต้องการแล้วก็มีความสามารถด้านภาษาอังกฤษมาด้วยต้องบอกเลยว่าการกรองลักษณะที่เป็นฟิลเตอร์ที่ยกตัวอย่างมา สิบเอ็ด ฟิลเตอร์ในเว็บไซต์อื่นไม่มีนะครับจะมีอยู่ในแค่ของ JobTopGun ซึ่งกรองได้จริงๆอันนี้ต้องยืนยันในฐานข้อมูลเลยเดี๋ยวให้คอปเตอร์ช่วยดูข้อมูลนิดนึงนะครับคน
ครับ
อ่าโดยชื่อตำแหน่งแน่นอนยังเป็นโปรแกรมเมอร์อยู่นะฮะ
แรก
แล้วก็มีเรื่อง
ครับ
keyword Node ยังคงมาอยู่
ครับ
Java JavaScript นะครับแล้วก็อันนี้เราเพิ่มในเรื่องของภาษาแล้วด้วยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะตัดคนที่เป็นรองไว้เป็น
ครับผม
beginner ไปแล้วนะฮะ
ดูอีกสักคนหนึ่ง Software Developer ครับนะครับดูเพิ่มเติมอ่าก็จะมี
ครับ
JavaScript มี Node.js นะครับ React นะครับเป็นโปรแกรมเมอร์เป็นสาย Developer JavaScript มีครบเลย
ครับ
นะครับอ่าลงมาอีกสักท่านหนึ่งท่านนี้โอเคก็คุณสมบัตินะครับตัว keyword มีครบทักษะด้านภาษาอังกฤษนะครับมีคุณสมบัติได้ประมาณนี้ในเบื้องต้นไม่แน่ใจว่าต้องการรับในระดับที่เป็น
อืม
junior หรือ senior ไหมครับ
จริงๆเรา open ตั้งแต่จบใหม่จนไปถึงเป็น team lead เป็น manager เลยครับ
ก็กว้างพอสมควรเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ตำแหน่งนี้มองหามานานหรือยังครับ
ผมเพิ่งมาจอยกับบริษัทเมื่อต้นปีอะครับก็รับอยู่เรื่อยๆครับตอนนี้ก็ได้มาประมาณสามสี่คนแล้วครับแต่ว่าเราก็ยังรับอยู่อีกเป็นสิบกว่าคนเลยครับ
ครับผม ครับ
เสริมนิดนึงครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าในเรื่องของ skill จริงๆตัวไหนสำคัญที่สุดที่เราอยากได้ที่สุดนี่จะเป็น
ที่สำคัญที่สุดใช่ไหมครับก็เป็น
ครับ
Node หรือ Java อย่างหนึ่งครับ
อ่า
อืม
แล้วก็ต้องมี React ด้วยครับก็คือเขาจะต้องทำทั้ง
อ๋อ ตัวหลัก
Front End แล้วก็ Back End นะครับ Node กับ
ครับผม
Java เนี่ยเป็น Back End ครับแล้วก็
ครับ
React เป็น Front End นะครับใช่
นี่เสริมให้เพราะว่า keyword นะครับมันจะจับเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่ต้องการ
ครับ
keyword ไหนเป็นหลักนะครับอาจจะลองลดเหลือแค่คำนั้นคำเดียวพอเช่นถ้าเกิดเราอยากได้
ครับ
React ก็อาจจะลองเอาแค่ React ก่อนอะไรอย่างนี้เลยอยากได้
อ่าเอาคำที่เป็นหลักเนาะ
Node ก็จะ
ครับ
ใช่ครับ
โอเคงั้นวันนี้ข้อมูลจากการ
ได้ครับ
search ในวันนี้ถือว่า happy ไหมครับ
โอเคนะครับเราก็ต้องพยายามติดต่อคนเหล่านี้ให้ได้เนาะ
ครับ ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการเจรจาต่อรองกันเพิ่มเติมเนาะ
ครับ <laughs> ครับ อันนี้เราสามารถกดเลี้ยงได้ไหมครับ
งั้น
ให้โชว์โปรไฟล์ที่เพิ่งเข้ามาอัปเดตล่าสุดก่อนแบบสมมติว่าเดือนกุมภาปีสองห้าหกห้าอะไรเงี้ยครับ
ครับ ได้ครับอยู่ในฝั่งฟิลเตอร์ด้านล่างเนี้ยที่ทีมงานกำลังโชว์ให้นะครับว่าสามารถกำหนดว่าเข้าสู่ระบบภายในระยะเวลาเท่าไหร่
ใช่ใช่
อืมครับ
นะครับเพียงแต่ว่ามันก็จะมีบ้างบางคนอาจจะอัปเดตช้าหน่อยคือเมื่อหกเดือนที่แล้วแต่ตอนนี้เขาอาจจะกำลังมองหางานอยู่ก็ได้อะไรเงี้ยครับถ้าเลือกระยะสั้นเกินไปก็อาจจะเจอกลุ่มคนน้อยหน่อยอะไรเงี้ยครับนะ
ครับ ผมขออนุญาตดูสักหนึ่งเดือนได้ไหมครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง
อ่าลองดูได้ครับ
ซึ่งจริงๆระบบจะเรียงตามความตรงเวทเวทครับ
ตรงของข้อมูลให้ก่อนนะคุณสมบัติถ้าตรงก่อนตรงกับที่กำหนดมากกว่าก็จะโชว์ขึ้นเป็นคนแรก
ครับ
อืม
ครับ
ซึ่งหมายถึงว่าถ้ามีทั้ง
ครับ
keyword เยอะๆแล้วก็รวมถึงมีการ login ล่าสุดก็จะขึ้นมาก่อน
ครับ
ครับ
ใช่ครับอย่างคนนี้ฮะเข้าสู่ระบบเมื่อวานนี้
ถือว่าโอเคนะครับหนึ่งเดือนร้อยสิบสี่เรซูเม่ภายในหนึ่งเดือนถือว่าโอเคเลยครับ
นะไม่น้อยทีเดียวนะคิดว่าในหนึ่งร้อยสิบสี่นี้น่าจะมีสิบคนที่ตรงกับที่คุณ
ครับ
<laughs> ธนาทิพย์กำลังมองหาแน่นอน
ใช่ ใช่ครับก็ต้องอาศัยว่าขยันโทรหาเขาหน่อยครับแล้วก็น่าจะได้แคนดิเดตนะครับ
นี่คือแบบว่า recruiter ของจริงเลย
ครับ
เป็นกำลังใจให้คุณธนาทิพย์นะครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดี
ครับผม